สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับฝนนะคะ ในมุมมองดัชนีค่ะ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน เรามาอัปเดตต่อกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คู่ ดี อี ค่ะ เมื่อวานให้แผนเอาไว้นะคะ จะมีแผน คิว เอ็ม Sell ด้วยนะ แต่ว่า คิว เอ็ม Sell เนี่ยเขาไม่ได้ทำพฤติกรรมนั้นนะคะ ราคาเนี่ยปรับตัวขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำเบสอะไรบางอย่างเนาะ แล้วก็ขึ้นต่อไปเลย ซึ่งเป็นภาพนี้ อ่า เป็นภาพนี้ของเรานั่นเองนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่า ถ้าวันนี้เขาทำพฤติกรรมแบบนี้นะคะ เราสามารถเข้าเทรดอะไรได้บ้าง จะสังเกตว่าราคานะคะ ที่เขากลับมาใช้จุดนี้ค่อนข้างที่จะเป็นโซนใน time frame เล็กมากๆนะคะ ก็คือ time frame เอ็ม สามสิบ นั่นเองเนาะ เป็นโซนตรงนี้นะคะ แล้วก็จุดตรงนี้จะสังเกตเห็นว่ามีตัว throwback ด้วยแถวๆบริเวณขอบโซนนะคะ แถวๆราคาที่ หนึ่งหกศูนย์สองสอง นั่นเองนะคะ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไปเลยนะคะ อ่า แล้วใน time frame เล็กนะคะ ก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคะ เขาสร้างโซนไว้ให้เราอีกหนึ่งโซนนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าราคานะคะย้อนกลับมาที่ตรงนี้ เราก็สามารถเข้า buy ได้นะคะ แต่การ buy ตรงนี้จะบอกว่าค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงนะคะ เพราะว่าราคาทั้งหมดเนี้ยค่ะ เขาอะอยู่ใน supply zone เออ ซึ่ง supply zone นะคะ เขาก็มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวกลับลงมาเลยก็ได้ แล้วโซนโซนนี้นะคะ ที่ราคาสร้างไว้ให้เราเห็นเนี่ย ค่อนข้างที่จะเป็นใน time frame เล็กเนาะ ถ้าเรากลับไปดูใน time frame เอส หนึ่ง นะคะ จะสังเกตว่าตรงเนี้ยไม่มีโซนอะไรให้เราเลยเนาะ มีแต่แนวต้านเดิมนะคะ ที่ถ้าราคากลับลงมาเนี่ย ก็จะกลายเป็นแนวรับเนาะ วันนี้นะคะ แผนไม่ได้มีอะไรเยอะแยะไปจากเดิมเลยเนาะ เพราะว่าราคานะคะ ก็ไม่ได้ปรับตัวโดดเด่นชัดเจนอะไรนะคะ ถ้าจะเล่นเนี่ย ก็จะเป็นโซนที่ time frame เล็กๆเลย ก็สามารถเข้าตรงนี้ได้ แต่ตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าให้ลดความเสี่ยงด้วย เออ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไปต่อที่คู่ ยู เอส ร้อยค่ะ สำหรับคู่ ยู เอส ร้อย เมื่อวานนะคะ เรารอให้เขากลับลงมาที่ด้านล่างนี้นะคะ ราคายังปรับตัวลงมาไม่ถึงนะคะ และสำหรับด้านบนราคาก็ยังปรับตัวขึ้นไปไม่ถึงเช่นกันนะคะ จะสังเกตว่าวันนี้เขาเห็นพฤติกรรมชัดเจนเลย นี่ก็คือการที่เขาอะพักตัวออกข้างนะคะ เป็นสามเหลี่ยมปากปิดนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันต่อว่า ถ้าหลุดสามเหลี่ยมตรงนี้ไปแล้วนะคะ เขาจะหลุดขึ้นบน หรือเขาจะหลุดลงล่างนะคะ เราก็ยังสามารถใช้แผนเดิมของเราได้อยู่นะ แต่ถ้าเขาทำพฤติกรรมเบสแบบนี้นะคะ เราก็สามารถ Buy ขึ้นไปได้ตาม pattern นี้เลย ถ้าเขากลับลงมาเราก็สามารถใช้ คิว เอ็ม ได้ค่ะ เรียบง่ายค่ะ ไม่มีอะไรเลยเนาะ เพราะว่าน้อง ยู เอส ร้อยนะคะ เมื่อวานไม่ค่อยวิ่งเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตต่อกันวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ